ผมก็เลยพูดออกไปลอยๆครับว่าทำไมมันถึงยากจัง เจ้าของร้านยิ้มครับแล้วก็ตอบกลับมาทันทีว่าความสำเร็จย่อมมีรายละเอียดครับ ทุกสิ่งที่ล้ำค่าเนี่ยมันล้วนมีขั้นตอนของมัน ถ้าอยากได้อะไรเร็วๆง่ายๆก็ไปต้มมาม่ากินแทนแล้วกัน แต่น้องจะไม่มีวันได้สัมผัสกับรสชาติที่สุดยอดแบบนี้ ที่สำคัญคือมาม่ามันขายได้แค่ซองละหกบาทเท่านั้นแหละ อย่างดีหน่อยก็อยู่ในถ้วยกระดาษถ้วยครับเนี่ยประมาณก็สิบกว่าบาท หรือถ้าจะเอามาทำใส่ถ้วยในร้านอาหารมันก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ไม่มีทางที่ใครจะยอมจ่ายให้พี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อสไลด์ชามนี้หรอก คนส่วนใหญ่ครับคาดหวังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อยากจะมีรายได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน แต่พอบอกขั้นตอนวิธีการทั้งหมดว่าต้องทำอะไรบ้าง กลับบ่นว่ามันยาก กลับบ่นว่าโอ้โห ที่เอ็งพูดเนี่ยมันยากนะ ความจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พูด นี่คือคำพูดที่ผมชอบเจอในคอมเมนต์บ่อยๆนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหลายคนยังเอาแต่ถามหาทางลัดครับ อยากจะได้ผลลัพธ์แบบง่ายๆเร็วๆ